We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
สวัสดีปีใหม่ครับ
The tidings we bring
มาให้เหรอ ลูก เอามาให้เหรอลูกให้นะ
บอกก่อน สวัสดีปีใหม่หนูพูดเร็ว
สวัสดีครับลูก
หันไปก่อนสวัสดีปีใหม่ครับ
And a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy
อ้าวน้องแฟรงค์กำลังจะเอาคุกกี้ไปสวัสดีปีใหม่คุณยายองุ่นบ้านตรงข้ามอ้าวน้องแฟรงค์เอาไปให้ยายเร็ว น้องแฟรงค์เอาไปให้ยายลูกว่ะ
And a Happy New Year.
เอลแฟง
We all like figgy pudding.
อ่ะเอาไปให้คุณยายลูก
Figgy
ใช่ไปกด
We all like figgy
น้องแฟรงค์ไปกดเดี๋ยวลูกป่ะ
So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish
อ่ะพี่แกล้งพี่แอบแกล้ง
a Happy New Year. We won't go until we get some.
อ่ะ
We won't go until we get some.
อ่ะ อ่ะฮึบ
Won't go until we get some. So bring some out here.
ค่ะ
Tidings we bring
คนมาหาโน่นพี่พี่เอาอะไรมาให้นี่
and your kin.
เร็ว
We wish you a Merry
เอาสั่นทำนะเดี๋ยวลื่นไปนู่นแล้วมึงให้ยายทำไม่ทันแล้ว
น้องแฟรงค์มาให้คุณยายลูก
ไปถึงพอดีอาเจี๊ยบอยู่นั่นไม่ใช่เหรอเออโน่นอาเจี๊ยบมาหาพอดี
น้องแฟรงค์ให้นาเจี๊ยบก่อนค่ะลูก
น้องลานอันนี้คืออะไรคะ
อ่ะเร็วสวัสด
ซันตาคลีอส
เออเห็นว่าสีแดงใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
แฟรงค์หันไปสวัสดีปีใหม่ก่อนลูก
And a Happy New Year.
บอกไปกินข้าวอยู่ ไม่ได้ตามกฎหมาย
อ่ะกดออดมันไหมน้องแฟรงค์กดออดก่อนไหม <laughs> อังแฟรงค์เอาไปให้ลุงก๊อฟ
โน่นเอาไปให้ป้าหน่อยกับลุงหน่อย
ไปให้ปั้นนะคะ
ไป
ไป ไปเร็ว สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับผมหนูชุดน่ารักเล
We wish you a Merry Christmas.
ย โอ้ อยู่ข้างในเหรอ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
สองมือ
เขาจะต้องกดออดด้วย
กดออกให้ปุ๊กกี้มันเห่า
เออเขาต้อง เขาต้องกดออดด้วย
นู่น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 ยายมาแล้วนู่น
เขาชอบ เขาจะกดเขาชอบกด
อัพ
Merry Christmas and a Happy New Year.
อ่ะจิ้งจอก อือ
Bring us some figgy pudding.
ไป
อ่ะนี่คือคุกกี้ไปด้วยลูกลูกครับอ่ะไปสวัสดีปีใหม่คุณยาย
นี่นี่ถือไปดิ เอาไปให้ยาย ให้คุณยายจับสองมือ
มาเร็ว
ยายเดินมาหาแล้วอีกปุกกี้ ถือสองมือดีๆสิถือสองมือดีๆเอาไปให้คุณยาย ยายครับ
ออกยาย
ขอบคุณคร
สัวัส
บ
ปีใหม่
ดีปีใหม่คร
แข็งแรังแข็งแรงโชคดีโชคดี
บ ไปให้บ้านป้าเหมียวเลยครับอ้าวแฟงไป
We bring to you and your kin.
น้องแฟงครับไปเร็วมาไปให้บ้านป้าเหมียวกันลูกปะ น้องแฟง แฟงครับ
We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here.
อ้าวเดี๋ยวน้องแฟงจะเอาคุกกี้ไปให้บ้านป้าเหมียวครับ อ่า เดี๋ยวน้องแฟงเขาจะกดออดด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวน้องแฟงกดออดครับ อ่ะหมาม้าช่วยครับ
รถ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 
สวัสดีปีใหม่ครับป้าเหมียว
ครับไหนโอ้ยหล่อจังเลยตกลงให้ไหมคะเนี่ย
เขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับ อ่ะเร็ว
ไม่ถ่ายรูปเลย
หันไปเลยหันไปก่อนเราถ่ายรูปกับป้าเหมียวก่อน อ่ะเร็ว
We wish you a Merry
ขอบคุณครับอ่ะเร็วพี่ฟ้ามาแล้ว
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
อืม
ทำเบานี่ฝั่งน้องแฟรงค์มั่ง
เดี๋ยวดูบอสดำมากเลยไปอยู่สวนมา
คิดถึงคิดถึงกัน
and a Happy New
อ่ะน้องแฟงน้องแฟงเอาไปให้ ป้าลีลูกอ่ะ
Now bring us some
เอาไปให้น้าไปให้น้าป่ะ ไปให้น้านะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปบอสมีอะไรให้เพื่อนเดี๋ยวบอสรีบไปเอาของให้เพื่อนก่อนเร็วๆอย่าเพิ่งไป
อ่ะเร็วน้องแฟงวิ่งตามไปเร็ว
We all like figgy pudding. We all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some.
อันนี้ บอสเอาให้แฟงเร็ว บอสเอาให้แฟง บอสเอาให้แฟงเลยเอาให้แฟงสวัสดีปีใหม่แฟงอือ
สวัสดีปีใหม่ครับป้าจอย
ขอบคุณ
พี่ไอเดีย อ่ะน้องแฟรงค์ถ่ายรูปเร็ว ใช่ ไปให้เพื่อนเลยครับบอกสวัสดีปีใหม่ครับ วินี่ใครนะน้องก้าวนี่เอง ใช่แฟนคิดถึงน้องก้าวไหม
แฟงมานี่เร็ว
อ่ะ แฟงไปให้นักกิฟเลย อ๋อบอส แฟง แฟงครับมาเร็วมากดออดเร็วแฟงเร็ว มากดออดบ้านนี้ บ้านนี้เร็วบ้านลุงดับ
แมวด้วยค่ะ
มาเร็ว เฮ้
We wish you a Merry Christmas.
อ่ะแฟงมากดออดแฟงมากดออดเรียก
We wish you a Merry Christmas.
เขาเขาอยากกดออดเรียก
We wish you a Merry Christmas.
เอาใหม่ เอาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ลุ้น
เอาอีกครั้งหนึ่ง
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เอ้า แมวไปไหนแล้วคุณ
some figgy pudding.
อ้าวหายแล้วแมวอ่ะ
หายไปแล้ว Now bring us some figgy pudding and bring it out here.
แฟงครับ ไปเร็วปะ น้องแฟงไปเร็ว เอาไปให้นาจิ๊บกัน เดินมาเร็ว
We all like figgy pudding. We all like figgy pudding. We all
มาเร็วน้องแฟงมาเร็ว
pudding. So bring it
น้องแฟงครับ
here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.